ตอนที่ 351 ระดับที่ไม่อาจเอาชนะได้ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจเอาชนะได้หรือ พวกเราทั้ง 15 คนในระดับสูงสุดได้ร่วมมือกัน และไม่มีพลังต่อต้านใดๆได้เลย นี่ต้องเป็นสิ่งที่ไม่อาจเอาชนะได้ สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถเอาชนะได้ ไม่ควรจะถูกพาออกไปนะ ในขณะที่ถูกพัดพาไปโดยกาลเวลาที่พังทลาย ถูกดูดเข้าไปหาหลัวเฟิง จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพัง ลับ และจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 15 คน ไม่สามารถยอมรับสิ่งที่พวกเขากำลังประสบอยู่ในขณะนี้ได้ พวกเขาได้ล่วงเกินสิ่งที่ไม่สามารถเอาชนะได้จริงๆ ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิด ระดับสูงสุด ถือเป็นระดับสูงสุดแล้ว เพราะท้ายที่สุดแล้ว สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถเอาชนะได้ ก็ถือกำเนิดขึ้น และจะถูกพาออกไป ไม่สามารถเอาชนะได้หมายความว่า ไม่สามารถที่จะต่อกรได้ มีโอกาสสูงที่จะหลุดพ้นจากกรงถักทอ เมื่อได้กำหนดแล้วว่า ผู้ฝึกฝนมีศักยภาพที่จะเป็น ผู้ไร้เทียมทาน ผู้ทรงพลังระดับสูงสุด จะเต็มใจเป็นผู้ติดตาม โดยหวังว่าผู้ไร้เทียมทาน จะให้โอกาสพวกเขาในอนาคต เราได้พบกับผู้ไร้เทียมทาน แต่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาไม่ได้ติดตามเขา แต่กลับรวมพลังกันโจมตีเขาแทนเหรอ มันเกิดขึ้นได้อย่างไงการต่อสู้ที่เมืองอยู่หลานเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้ ในเวลานั้นเขาเพิ่งอยู่ในระดับสูงสุดเองนี่ ผ่านไปแค่พันยุคเท่านั้น ตอนนี้เขาไร้เทียมทานแล้วเหรอ นี่เราจะพยายามปล้นผู้ไร้เทียมทาน เช่นนี้จริงหรือ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทั้ง15องค์สิ้นหวัง เสียงคำราม เมื่อทั้ง15องค์เข้าใกล้หลัวเฟิง โดยปริยายการที่พังทลาย พลังที่มองไม่เห็นก็ห่อหุ้มพวกเขาไว้ ในที่สุดก็ทำให้พวกเขามั่นคงทุกคนยืนอยู่ต่อหน้าหลัวเฟิง สวัสดีจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิง แม้ว่าจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทั้ง15องค์นี้จะรู้สึกสับสนและสิ้นหวังในใจ แต่ภายนอกแล้วพวกเขาก็เคารพนับถือ พวกเจ้าจะมาปล้นข้าเหรอ หลัวเฟิงมองดูพวกเขาด้วยความสนใจ ในขณะที่ปริภูมิเวลาภายในระยะทางหลายพันล้านกิโลเมตร ก็พังทลายและบิดเบี้ยวไปเรื่อยๆทำให้จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทั้ง15องค์นี้ไม่มีทางหนีรอดไปได้ พวกเราช่างโง่เขลา พวกเราถูกหลอก พวกเราโลภมากในทรัพยากรและยอมจำนนต่อความโลภ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงได้โปรด ไว้ชีวิตพวกเราด้วย จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์วิงวอน ป่อซิ่วไปหยิน ชี่เจิน พวกท่านคิดว่าอย่างไง หลัวเฟิงเหลือบมองไปด้านข้าง ซึ่งป่อซิ่วไปหยินและชี่เจินยังคงมั่นคง ท่ามกลางปริภูมิเวลาที่ถูกพังทลายภายใต้การปกป้องของเขา พวกเขามองดูโดยรอบระยะทางหลายพันล้านกิโลเมตร ด้วยความตกใจเล็กน้อย ท่านหลัวเฟิงอยู่ระดับคงกระพันแล้วเหรอ พวกเขาไม่ได้ติดตามเขามานาน ไม่มีเวลาพอที่จะสะสมความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ท่านหลัวเฟิง ป่อซิ่วเป็นคนแรกที่ทำให้จิตใจสงบลง จากนั้นก็พูดว่า ในหมู่ผู้ฝึกฝนการปล้นถือเป็นการสร้างศัตรูกันอย่างมาก พวกเขามาเพื่อปล้นแต่หลัวเฟิงจะตัดสินใจลงโทษอย่างไรดี แม้ว่าเขาจะสังหารอวตารของพวกเขาจนทำให้พวกเขาไม่สามารถเอาชีวิตรอดในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดได้ มันก็ถือว่าสมเหตุสมผล ถูกต้อง ชีเจินพูดตามทันที ท่านหลัวเฟิงมีพละกำลังที่ไร้เทียมทานอยู่แล้ว เขาเพียงแค่ต้องเผยแพร่ข่าวไปยังเมืองทั้ง5เมือง และแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดทั้งหมด ก็จะไม่มีพื้นที่ให้พวกเขามีชีวิตรอดอีกต่อไป คำพูดของพวกเขาทำให้จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพัง ลับ และจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทั้ง15 องค์วิตกกังวลเล็กน้อย พวกมันส่วนใหญ่โผล่ออกมาจากโลกต้นกำเนิด การสูญเสียอวตารไปไม่กี่ตัวนั้นไม่สำคัญ แต่หากหลัวเฟิงกำจัดพวกมันออกไป ทำให้ไม่สามารถเจริญเติบโตในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดได้ ผลกระทบจะยิ่งใหญ่มาก พวกมันสะสมความมั่งคั่ง และแต้มการต่อสู้เพื่อแลกกับทรัพยากรในห้องโถงดั้งเดิมขนาดใหญ่ หากไม่สามารถเข้าถึงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ทรัพยากรการฝึกฝนจะลดลง 99% พวกเรารู้ว่าเราทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังแห่งความลับคุกเข่าลงอย่างเคร่งครัด ได้โปรดจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิง โปรดประทานแสงแห่งความหวังแก่เรา อย่าตัดเส้นทางการฝึกฝนของเรา การมีอยู่ที่ยิ่งใหญ่ของระดับสูงสุด คุกเข่าลงอย่างเชื่อฟังเลยหรือ สหายทั้ง14ลังเลเล็กน้อย แต่ไม่นาน พวกเขาก็คุกเข่าลงทีละคน เมื่อจำนวนผู้คุกเข่าเพิ่มขึ้น แม้แต่ผู้ที่ลังเลในตอนแรกก็คุกเข่าลงในที่สุด พวกเราขอสารภาพความผิดที่ได้ทำไป โปรดประทานความหวังให้พวกเราบ้างเถิด จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิง ทุกคนคุกเข่าขอร้อง เห็นได้ชัดว่าพวกเขาสามารถซ่อนตัวอยู่ในโลกต้นกำเนิดเพื่อดื่มด่ำกับความสุข แต่เพื่อโอกาสในการฝึกฝน พวกเขากลับเลือกที่จะคุกเข่า ขอร้อง หลัวเฟิงมองดูพวกเขา ป่อซิ่วไปหยินชีเจิน เฝ้าดูจากด้านข้าง โดยไม่ขัดจังหวะ ในขณะนี้มีเพียงหลัวเฟิงเท่านั้น ที่สามารถตัดสินชะตากรรมของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทั้ง15พระองค์ได้ เจ้าเลือกมาปล้นข้าเจ้าต้องชดใช้ หลัวเฟิงไม่รู้สึกสงสารโจรพวกนี้เลย แต่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทั้ง15พระองค์ส่วนใหญ่เป็นผู้ฝึกฝนโลกต้นกำเนิด ซึ่งเขาไม่สามารถฆ่าได้หมด พวกเจ้าแต่ละคนจะต้องชดใช้ให้ข้าด้วยคริสตัลหุนหยวนจำนวน5ล้านล้านชิ้น ซึ่งรวมเป็นคริสตัลหุนหยวน75ล้านล้านชิ้น จำนวนนี้เกือบจะเท่ากับที่ข้าขายด้วยซากศพชีวิตหุนหยวนระดับต่ำจำนวนนั้น หลัวเฟิงมองพวกเขาชดใช้ให้ข้าด้วยคริสตัลหุนหยวน75ล้านล้านชิ้น แล้วข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป ไม่งั้นข้าสัญญาว่าพวกเจ้าทั้ง15คนจะไม่มีวันได้สร้างตัวในแดนศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิดนี้แน่ๆ หลังจากการปล้นครั้งนี้และการเรียกร้องค่าชดเชยจำนวนมหาศาลของหลัวเฟิง ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายก็ทวีความรุนแรงขึ้นทันที หลัวเฟิงสามารถใช้นัยน์ตาแห่งการทำลายล้างแบบเลียนแบบชีวภาพ เพื่อล็อกตำแหน่งของอวตารของพวกเขาได้ทุกเมื่อ คริสตัลหุนหยวน 75 ล้านล้านอันเหรอ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 15 คนที่อยู่ที่นั่นรู้สึกตกตะลึง พวกเราแต่ละคนต้องจ่าย 5 ล้านล้านอัน หรือว่าพวกเราต้องจ่ายคริสตัลหุนหยวน 75 ล้านล้านอันรวมกันล่ะ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังลับถาม จ่ายรวมกัน หลัวเฟิงตอบว่า ขาดไปแม้แต่อันเดียวก็ไม่ได้ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังลับ และอีก15คนรู้สึกหวั่นใจในหมู่พวกเขา มีความแตกต่างในด้านความแข็งแกร่ง ผู้นำอย่างจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังลับ ซึ่งความเชี่ยวชาญด้านการก่อตัวอยู่ในอันดับต้นๆในบรรดานักฝึกฝนในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด สามารถเสนอคริสตัลหุนหยวนได้ 5 ล้านล้านชิ้นอย่างง่ายดาย แต่ผู้ที่อ่อนแอกว่าในกลุ่มนี้ ซึ่งใช้ทรัพยากรจำนวนมาก และแลกกับแต้มการต่อสู้ ไม่สามารถซื้อคริสตัลหุนหยวน 5 ล้านล้านชิ้นได้ ข้ารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเจ้าที่จะรวบรวมคริสตัลหุนหยวน 75 ล้านล้านชิ้น หลัวเฟิงเฝ้าดูพวกเขาข้าให้เวลาเจ้า 1,000 ยุคในการรวบรวม หากหลังจาก 1,000 ยุคแล้ว เจ้ายังจ่ายไม่เต็มจำนวนข้าจะส่งอวตารของข้าข้ามอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด และทำลายอวตารของพวกเจ้าทั้งหมด จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังลับ และอีก 15 คนรู้สึกวิตกกังวล เป้าหมายของผู้ที่ไม่สามารถเอาชนะได้ขั้นเหรอ เมื่อหลัวเฟิงหลุดจากกรงถักเขาจะกลายเป็นเป้าหมายของชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงได้หรือไม่ หรือแม้กระทั่งชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกหรือ เราจะรวบรวมการชดเชยภายใน 1,000 ยุค จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังลับพูดอย่างเคารพ และจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆ ไม่มีทางเลือกอื่น เราจะรวบรวมการชดเชยอย่างแน่นอน พวกเขาทั้งหมดสัญญาต่อหน้าหลัวเฟิง ในขณะนี้พวกเขาเสียใจอย่างมาก พวกเขาไม่สามารถปล้นสะดมได้แม้แต่น้อย แต่กลับต้องมาติดหนี้คริสตัลหุ่นหยวน 75 ล้านล้านชิ้นแทน ในขณะนี้ยานบินสีดำก็มาถึงในที่สุด สหายทั้ง 8 บนเรือมองไปข้างหน้าจากระยะไกล เราตามทันแล้ว ข้ายืนยันได้ว่าป่อซิ่วและคนอื่นๆยังอยู่ที่นั่นอวตารของพวกเขายังมีชีวิตอยู่ เพื่อนทั้ง 8 ของดาวซิริอุสรีวิ่งไปยังสถานที่นั้นด้วยความเร็วสูงสุดด้วยยานบินสีดำ แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้และเห็นเหตุการณ์ที่กินพื้นที่ไปหลายพันล้านกิโลเมตร พวกเขาก็รู้สึกมึนงงและบินช้าลงโดยไม่รู้ตัว เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมเวลาและอวกาศในที่แห่งนี้ถึงล่มสลายล่ะ พวกเขาตกตะลึงเมื่อเห็นเวลาและอวกาศล่มสลายกลายเป็นกระแสน้ำวน ทุกคนรู้ว่าอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดนั้นมั่นคงเพียงใด มีเพียงการดำรงอยู่ระดับสูงสุดเท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้แม้ในระยะทางสั้นๆ พลังประเภทใดที่สามารถทำให้เวลาและอวกาศล่มสลายได้มากมายเช่นนี้ สหายทั้ง 8 ของดาวซิริอุสรึเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของพวกเขาอย่างกระทันหัน ขอบเขตของเวลาและอวกาศที่ล่มสลายในตอนแรกขยายออกอย่างกระทันหัน ห่อหุ้มเรือบินสีดำทันที จับมันไว้โดยไม่มีการต่อต้านและลากมันไปยังศูนย์กลางของเวลาและอวกาศที่ล่มสลาย แย่แล้วเราคุมเรือไม่ได้ ที่นี่ช่างน่ากลัวเราหนีออกไปไม่ได้ สหายทั้ง 8 ของซีเรียสตกใจเล็กน้อย และทันใดนั้นพวกเขาก็มองเห็นเหตุการณ์ที่ศูนย์กลางของห้วงเวลาได้อย่างชัดเจน ที่นั่นมีชายคนหนึ่งสวมชุดดำผมสีดำยืนอยู่ ชายที่สวมชุดดำคนนี้คือแกนกลางที่แท้จริงของห้วงเวลาอันกว้างใหญ่ที่อยู่รอบๆเขาแผ่รัศมีจิตสังหารที่ทำให้พวกเขาสั่นสะท้านห้วงเวลาพังทลายลงมาที่ศูนย์กลางของเขา ยิ่งพวกเขาเข้าใกล้เขามากเท่าไรก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้นในขณะนี้ป๋อซิ่ว ไปหยินและชิจินหลบอยู่ข้างหลังในขณะนี้จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทั้ง15องค์รวมถึงจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังลับคุกเข่าต่อหน้าชายที่สวมชุดดำผมสีดำคนนี้นี่มันพวกเขาทั้งหมดตกตะลึง สำหรับสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดแม้ว่าจะมีอวตารไม่กี่ตัวที่ถูกทำลายการคุกเข่าก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แต่ตอนนี้สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้ง15ตนกำลังคุกเข่าอยู่การล่มสลายของกาลอวกาศในขอบเขตที่กว้างใหญ่เช่นนี้เกิดจากจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงจริงหรือ พลังแบบนี้เหนือกว่าระดับสูงสุดมากเขาคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครเอาชนะได้ซะแล้วสหายทั้ง8ตัดสินความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวของหลัวเฟิงทันที จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ซากปรักหักพังลับและอีก15ตนมาเป็นอันดับแรกหลัวเฟิงมองพวกเขาและตอนนี้สหายทั้ง8ของซีเรียสก็มาถึงแล้วพวกท่านมาที่นี่เพื่อลอบสังหารข้าด้วยหรือ สหายทั้ง8ของซีเรียสตะลึงพวกเขานั้นดุร้ายโดยธรรมชาติเป็นไปได้มากที่สุดที่มาที่นี่เพื่อลอบสังหารจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์คนหนึ่งที่คุกเข่าอยู่กล่าวขึ้น พวกเขาออกเดินทางจากเมืองเฉิงเฟิงเกือบจะพร้อมกันกับเรา เราแค่มาถึงเร็วกว่านิดหน่อยจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์อีกคนคุกเข่ากล่าว หลัวเฟิงพยักหน้าพวกเขามาเพื่อลอบสังหารข้าด้วยสินะ ไม่ไม่ไม่พวกเราไม่ได้มาเขาตอบกลับอย่างรวดเร็วและรีบเร่งพูดพวกเราแค่มาเพื่อชมความตื่นเต้นและชมการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ครั้งนี้เฉยๆยานบินของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังลับนั้นเร็วกว่าพวกเรามากเราไม่เคยมีเจตนาจะลอบสังหารพวกเขาเลย พวกเรายังคิดที่จะช่วยจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงและต่อสู้กับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังลับด้วยซ้ำการต่อสู้กับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังลับยังช่วยฝึกฝนเราด้วย พวกเราเคยติดตามหมาป่าอาวุโสแห่งท้องฟ้า ในแง่ของทรัพยากร เราไม่ได้ขาดแคลน เราไม่จำเป็นต้องปล้นสะดม มิตรสหายทั้ง8ของซีเรียส ถึงแม้ว่าจะถูกแปดเปื้อน และมีนิสัยป่าเถื่อนเล็กน้อย แต่ก็ยังคงสงบนิ่ง เมื่อเผชิญกับสถานการณ์นี้ไม่กล้าที่จะแสดงความเย่อหยิ่งแม้แต่น้อย หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย เมื่อได้ยินสิ่งนี้ ก็สมเหตุสมผลดี 8 คนนั้นโลภและป่าเถื่อนทำอะไรตามใจชอบ ป่อซิ่วกล่าว แต่เรือบินของพวกเขาช้าเกินไปสำหรับการลอบสังหาร เมื่อพิจารณาจากนิสัยของพวกเขาแล้ว มีแนวโน้มสูงมากที่พวกเขาจะลงมือต่อต้านจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังลับ ท่านป่อซิ่ว ท่านพูดถูกจริงๆ เราตั้งใจที่จะช่วยจัดการกับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งซากปรักหักพังลับ สหายทั้ง8ของซีเรียสกล่าวด้วยความกังวล ในเวลานี้ในห้องโถงหุ่นหยวนขนาดใหญ่ที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองดั้งเดิม เมืองแรกที่สร้างขึ้นในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ห้องโถงดั้งเดิมขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่กว่าเมืองยู่หลาน และภายในมีคฤหาสน์ถ้ำมากมาย ชายผมสีเงินคิ้วสีเงิน จ้องมองไปที่หลัวเฟิงจากระยะไกล ด้วยการใช้สมบัติลับที่พกติดตัวไปเพื่อเสริมพลัง พลังของร่างกายขนาดใหญ่ของเขาจึงแสดงออกมาในลักษณะที่ทำให้กาลอวกาศล่มสลายอย่างกว้างขวาง ชายผมสีเงินคิ้วสีเงินประหลาดใจ พลังนี้เกินระดับสูงสุดไปแล้ว ถือว่าอยู่ยงคงกระพันอย่างแน่นอน ร่างกายของเขาเหนือกว่าระดับขีดจำกัดของกีบเท้าป่าหุ่นหยวนอย่างมาก หญิงในชุดคลุมสีแดงเพลิงกล่าวและเฝ้าดูจากระยะไกลเช่นกัน ร่างกายของเขาไปถึงระดับนั้นแล้ว โดยที่ไม่ต้องหลุดพ้นจากกรงถักทอ ช่างหาได้ยากจริงๆ เพื่อยืนยันว่าเขาอยู่ยงคงกระพันจริงๆ งั้น เรามารายงานท่านหลอดกันเถอะ ชายผมสีเงินคิ้วสีเงินกล่าว ข้าเห็นด้วยเรามารายงานต่อท่านผู้นั้นกันเถอะ หญิงในชุดคลุมสีแดงเพลิงพยักหน้าเห็นด้วย